สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พี่น้องจำคอกแม่เขียวได้บ่ค่ะน้องข้าวหอม กับน้องสร้อยแม่สร้อยเนาะค่ะเนาะ เอ่อมีพี่น้องทาง YouTube เพิ่นติ่งมาว่าครูนุชน่ะอย่าแทกหลายวัดส่วนสูงอีหลีแหน่ น้องข้าวหอมลูกเบิ้มพันล้าน กับแม่สร้อยสายเพชรอุดร วัดส่วนสูงจริงๆให้แหน่เพื่อเป็นการตัดสินใจในการซื้อ มื้อนี้ครูนุชก็เลยกลับไปหาแม่เขียว ไปให้เพิ่นวัดส่วนสูงให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นะคะครูนุชก็ขออภัยหลายๆ เพราะว่าครูนุชก็มีความรู้น้อย ก็บ่มีประสบการณ์ ก็ได้คำแนะนำจากพี่น้องนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่าน้องข้าวหอมกับ แม่สร้อยนี่สูงเท่าใดค่ะ
น้องหยังก็ซื้อเพิ่น น้องหยังก็ค่ะ น้องสวยบ่ เอาน้องข้าวหอม สูงเท่าใดเนาะน้องข้าวหอม มาวัดให้ละเด้อค่ะน้องข้าวหอม น้องข้าวหอมตาหวานน่ะ ลูกหยังเกาะ ประมาณ เดี๋ยวอุ้ย เพิ่นย่าน โอ้ ย่านคน
นะ
ร้อยยี่ร้อยสา
ร้อยสามสิบ
ร้อย หืมเดี๋ยวเด้อบ่เถิงบ่เถิง
บ่ ร้อยร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดโอ้ยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปด นี่ร้อยยี่สิบแปดเด้อน้องข้าวหอม มาวัดให้ละเด้อค่ะ สายหยัง
เบิ่ม
เบิ่มพันล้าน ลูกเบิ่มพันล้าน ฮะ ปูเบิ่มบ่
เบิ่มพลังคือเบิ่ม
อ๋อ เบิ่มเบิ่มพันล้าน สายปูเบิ่ม บ่แมนสายเบิ่มพันล้านนี่แหละ
ไหนลงน้อง
ลูกเบิ่มพันล้าน เออ ลูกเบิ่มพันล้าน
ทำไม
อันนั้นล่ะ ร้านเพชรอุดรล่ะเท่าใดค่ะนี่ วัดละบ่
ว่าอยู่สามสิบแปดสามสิบเจ็ดสามสิบแปดคือกันนี่เด้
ฮะ ตัวใหญ่มันคือ
ไปบ้านเบิ่งกันนะปีซ่าไปบ้านครับเบิ่งเนี่ย
ตัวใหญ่มันเพิ่นสงสัยว่าตัวใหญ่เป็นหยังมันคือหน่อย มันคือทอกันกับตัวน้อย
ตัวน้อยมันใหญ่กว่าตัวใหญ่ <laughs> บ่ต้องสงสัยตัวน้อยมันสิยืดกว่าตัวใหญ่มันคนละสายพันธุ์เนาะ
เอาบ่ บ่แล้ววัดให้เห็นเห็นแน่ค่ะ น้องหยังก่อนนี่
น้องซอย
แม่สร้อย
มาวัดทั้งพี่ที่ลายเพิ่นเห็นเส้นน้ำนี่มา
บ่เห็นแล้วมันแคบ น้องสร้อยน้องสร้อยแฮ่ง ดุอยู่ เดี๋ยวน้องสร้อยห้องใส่
สามสิบ
ฮะ
ว่าสามสิบเจ็ดเดี๋ยวไปเอาอีกหนึ่งสามสิบหกสามสิบเจ็ดเอาหันบ่
ท่อกันฉันบ่
บ่ตัวนั้นมันร้อยยี่สิบเด้ร้อยยี่สิบ ตัวนั้นมันร้อยยี่สิบ
ตัวนั้นมันร้อยยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเด้
ตัวนี้มันร้อยสามสิบ
ตัวนี้ร้อยสามสิบ
ร้อยยี่สิบเจ็ดกับร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบขึ้นสามสิบขึ้นสามสิบหกสาม
อ๋อร้อยสามสิบกับร้อยยี่สิบเจ็ด ตัวใหญ่นี่แม่สร้อยนี่ร้อย
ร้อยสามสิบ เจ็ด
ร้อยสามสิบเจ็ดร้านเพชรอุดรเด้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ลูกเบิ้มพันล้านร้อยยี่สิบเจ็ด
สรุปว่าน้องข้าวหอมนี่สูงร้อยยี่สิบเจ็ดเด้อค่ะ ส่วน แม่สร้อยสูงร้อยสามสิบเจ็ด วัดส่วนสูงให้แล้ว ผู้ใดอยากรู้รายละเอียดก็ไปเบิ่งคลิปเก่าๆของครูนุชเด้อค่ะ คอกแม่เขียว เปิดราคาหน้าคอกวันที่สิบเก้า เอ่อ มกราสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอ่อ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดห้า ศูนย์หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดสามสอง อยู่บ้านนาไฮใหญ่เด้อค่ะ ครูนุชก็ขอลาไปก่อน มีหยังก็ติติงกันมาได้เด้อค่ะ มือใหม่อยู่ หัดถ่ายคลิปอยู่เด้อค่ะ